การอัญเชิญพระบรมศพ ตลอดเวลาปัจฉิมยามที่เหลือของราตรีวิสาขนั้น พระอานนท์และพระอนุรุทธะ ได้สลับกันขึ้นแสดงธรรมีกถา เพื่อระงับความโศกของมหาชนที่ประชุมกันอยู่ในที่นั้น ครั้นรุ่งเช้าพระอนุรุทธะ มอบหมายให้พระอานนท์ไปแจ้งข่าวการปรินิพพานของพระพุทธเจ้าแด่มัลลกษัตริย์ เจ้ามนราชทรงทราบแล้วเสด็จมาณสาลวโนทยาน ทำการสักการบูชาในที่นั้นตลอด7 วัน ในวันแรม8 ค่ำ เดือน 6หลังทรงปรินิพพานแล้ว7 วัน มัลลกษัตริย์จึงได้ปรึกษากันเรื่องจะอัญเชิญพระบรมศพไปทางทิศใต้ของเมือง แล้วถวายพระเพลิงในภายนอกเมือง เมื่อถึงเวลามัลลกษัตริย์8 พระองค์ ได้เข้ามาอัญเชิญพระบรมศพ ปรากฏว่าไม่สามารถจะยกพระแท่นให้ขยับจากที่ได้ ได้ถามกับพระอนุรุทธะซึ่งเป็นประธานสงฆ์ในที่นั้น พระเถระกล่าวว่าที่เป็นเช่นนั้นเพราะไม่ตรงกับความประสงค์ของเทวดา ซึ่งต้องการให้อัญเชิญพระบรมศพเข้าสู่พระนคร โดยเข้าทางประตูทิศเหนือ ผ่านใจกลางเมืองแล้วออกทางประตูทิศตะวันออก จากนั้นให้อัญเชิญพระบรมศพประดิษฐานณมกุฏพันธนเจดีย์ แล้วจึงถวายพระเพลิงในที่นั้น เมื่อเจ้ามัลละทำตามคำที่พระเถระบอกจึงสามารถเคลื่อนพระบรมศพ ออกจากสาลวโนทยานได้ ถวายพระเพลิงไม่ติด ในขณะที่ขบวนแห่พระศพผ่านใจกลางเมือง นางมัลลิกาเห็นขบวนพระบรมศพคิดว่า นับแต่พันธุลเสนาบดีผู้เป็นสามีเสียชีวิต เราก็มิได้ใช้เครื่องประดับลดามหาปราสาทอีกเลย ควรที่เราจะน้อมถวายเครื่องประดับนี้เป็นการบูชาพุทธสรีระ ของพระองค์ผู้ชนะมาร จึงแจ้งความประสงค์ให้เจ้ามัลละทราบ เมื่อวางพระแท่นพระบรมศพลงแล้ว นางก้มกราบถวายอภิวาท แล้วนำเครื่องประดับลดามหาปราสาทคุมเหนือพระบรมศพถวายเป็นพุทธบูชา ปรากฏว่า พุทธสรีระมีรัศมีเรืองรองงดงามยิ่งนัก ต่อจากนั้น ขบวนแห่พระบรมศพเคลื่อนขบวนไปทางประตูทิศตะวันออก ลุถึงมกุฏพันธนเจดีย์ มัลลกษัตริย์ปรึกษาท่านพระอานนท์ว่า จะจัดการตกแต่งพระบรมศพอย่างไรดี พระเถระกล่าวว่า ให้ตกแต่งอย่างพระบรมศพของพระเจ้าจักรพรรดิ คือห่อด้วยผ้าใหม่แล้วซับด้วยสำลี สลับกันไปมาอย่างละ500ชั้น จากนั้นจึงใส่ลงในหีบทองที่ใส่น้ำหอมเต็มหีบ ครอบด้วยหีบทองอีกใบหนึ่ง แล้วยกขึ้นสู่จิตกาธานที่ทำด้วยไม้หอม ทำการสักการะบูชาแล้วถวายพระเพลิง เมื่อเสร็จแล้วพึงนำพระอัฐิไปบรรจุณสถูปที่สร้างไว้ในถนนใหญ่สี่แพร่ง เพื่อเป็นที่สักการะของประชาชน เจ้ามัลละทั้งหลายจัดการทุกสิ่งตามพระเถระบอก เสร็จแล้วจึงอัญเชิญหีบพระบรมศพ ขึ้นวางบนจิตกาธานที่ทำด้วยไม้หอม เมื่อได้เวลาถวายพระเพลิง เจ้ามัลละผู้ใหญ่สี่พระองค์ นำไฟเข้าจุดจากทิศทั้งสี่แต่ไม่ติด จึงได้ถามพระอนุรุทธะ ได้รับคำตอบว่าเทวดาประสงค์จะให้รอพระมหากัสสปะ ที่กำลังเดินทางมาเสียก่อน